กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมสปีดทีวีแล้วก็มาอยู่กับเกม GTA VA ผมก็โหลดมาแล้วแหละ มาก็เล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าไปซื้อเครื่องใหม่นั่นแหละ นี่ไงสอยแม่ง ฮ่าเอาระเบิดมาให้ เฮ้ยเดี๋ยว free running ปันเฮ้ยอ้านั่นไง ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมมันวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงน่ะเป็นเพราะว่าผมไปลงเมกะเทส สคริปต์ฮอล็อกหรือ เนกาเทเทรนเนอร์นั่นเองนะครับผมเลย เนี่ยผมไปปรับแบบ3ตัวเนี้ย วิ่งเร็ว fast run นี่ก็คือวิ่งเร็วนะครับส่วน fast swim นี่คือว่ายน้ำเร็วส่วน fast jump นี่คือ อะไรวะ fast jump คืออะไรอะ fast jump คือกระโดดสูง fast jump คือกระโดดสูงนะ โอ้ยสวยแล้วสวยแล้วตำรวจโอ้ย2ดาวแล้วเนี่ย <laughs> ตำรวจอย่าไล่ล่าผมโอ้ย ผมเจ็บนะเนี่ยผมแค่ไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยแค่เสกอาวุธกับแค่ไม่ได้ทำให้มันชีวิตอมตะเฉยๆ โอ้ตำรวจมากนักใช่ไหมฮะ นี่เจอความเป็นไมเคิลซะหน่อย ไม เคิล ข้าคือไมเคิล ข้าคือไมเคิลแฮะ ข้าคือไมเคิล เอาไปแดก เอาไปแดกอ้าวโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่เฮ้ยโอ้ยแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วอ้าวโอ้โหตาย โอ้ยไมเคิลตายโอ้ย โอ้ย โอ้ยไปเล่นไปแต่งรถมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เสกเงินมาเรียบร้อยครับน้องเอ้ย น่าสนใจ แป๊บนะครับเดี๋ยวขอปิด fast run กับ jump นี่ก่อนนะครับ แล้ว ก็คือ This is Spartan โอ้ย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 หนีไปไหนล่ะจ๊ะ น้องสวยนะเนี่ย โอ้ น้องนี่สวยนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยคนนี้น่าสนใจ This is Spartan อ้าว อ๋อเดี๋ยวรอก่อนรอพี่ไมเคิลคนนี้ก่อน This is Sparta น้อย ขอหน่อย ขอเงินหน่อย มีไหม มีไหมฮะ มีเงินไหม น้อยโอ้โห แล้วผมก็จะบอกนะว่าทำไมมัน เมื่อกี้ทำไมผมถึงมา เล่น อีกนะ คือ ผมจะบอกเรื่องนึงครับ คือผม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ คืออันนี้อัดให้ดูรอบสองแล้วเนี่ย เพราะว่ารอบแรกอัดไปแล้วมันลง YouTube ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น ไฟล์ที่ไม่รองรับนะครับ ก็เลยมาลงไฟล์เนี้ยแหละ โอ้ย เดี๋ยวไปไหนดี ไปไหนดี แต่งรถดีไหม แต่งรถดีกว่าเปล่า อ๋อเปล่า แต่งรถหรือเปล่า โอ้แถวนี้ตำรวจเยอะด้วย เฮ้ย เดี๋ยว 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 แฟรงกลินอยู่นี่เหรอ โห ไอ้แฟรงกลิน ไอ้เด็กลวง นี่นะครับ โอ้ ที่บ้านมันเน่าแบบนี้เพราะว่าผมปิดเงานะครับ มัน คือว่าง่ายมันเล่นได้แหละ แต่เพียงแค่ว่ามันจะมีหน่วงๆครับ ก็เลยไป ปิดเงาเลย มันก็เลยเล่นลื่นหน่อย แล้วฝนก็ดันตกอีก โอ้ย ฝนมันจะมาตกเลยตอนนี้แหลกเลยเนี่ย ฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ย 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 โอ้แม่นะ โอ้แม่สาว โอ้ย เดี๋ยว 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 คนมันมี free running อะ มันก็ขับรถเก่งอะ โอ้ย เริ่มไม่ free running เลย โอ้ย มันไม่ free running ตั้งแต่แรกแล้วแหละ ถนนมันลื่นด้วยครับท่านผู้ชม มันก็ถนนลื่นด้วยฝนตกเนี่ย โอ้ โอ้ คือผมจะบอกเรื่องนึงนะ มัน เมื่อกี้เนี่ย ผมมาทีนึงเนี่ย เจอแลมโบกินี่ แต่เพียงแค่ว่าเก็บไว้ไม่ได้ครับ เพราะไอ้แฟรงกลินเด็กเวรนะครับ <laughs> แต่งรถกันดีกว่า แต่งสีอะไรดี แต่งไว้ โอ้ย ไม่ต้องแต่งดีกว่า ไม่ต้องแต่งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรถแต่ง เดี๋ยวผม ผมไปเล่นมาแล้วนิดหนึ่งนะ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เอาแม่เจ้า โอ้ย เราไปกันเลย ซื้อบ้านก่อน โอ้ย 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 จะเลิกแล้วขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับจะบอกว่าสภาพอากาศใน GTA นี่โหดร้ายต่อเครื่องคอมผมมากเลยนะครับ ตอนนี้มันโหดร้ายต่อเครื่องคอมผมมาก โอ้ยมันทำอะไรกับเครื่องข้าเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันทำอะไรกับเครื่องข้าเนี่ยโอ้ย ท่านผู้ชมครับแล้วก็ เราไม่ต้องไปซื้อบ้านแล้วแหละเดี๋ยวย้อน save นี่แหละ ย้อน save นี่ย้อน save ครับ แล้วก็ โหลดเกมครับแล้วก็ auto save ครับนะ yes นะครับ Loading Story Mode เข้า Story Mode ต่อ รอแป๊บนึงครับตอนนี้มาเกมครับ โอ้ โอ้กระนี้กำลังทำการดาวน์โหลดเข้าหน้าเกมนะครับมา รอยท่านผู้ชมเขารออยู่ โอ้ย โอ้ นี่ไงครับฟังกินนะครับมา ท่านผู้ชมครับผมจะบอกเรื่องหนึ่งครับคือ อัดรอบแรกนะผมเจอ CJ ด้วยครับ แต่ไม่รู้ใช่ CJ จริงๆหรือเปล่า ผมงงอยู่คือหน้าตามันคล้ายกับ CJ มากใส่เสื้อกล้ามแบบ CJ เลยครับ ยังงงอยู่ครับมันคือ CJ ตัวจริงที่กลับมาเกิดใน GTA ภาคนี้หรือเปล่าครับผม อยากรู้จริงๆครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นเป็นตัวไมเคิลนะครับเล่นตอน ในตัวแฟรงคลินเนี่ย แล้วก็ ออกนอกบ้านอยู่ดีๆก็เจอ CJ เฉยเลยครับแต่เหมือนจะไม่ใช่ CJ นะครับแต่ว่าเหมือนหน้าตามันคล้ายกันมากครับ แต่โหลดเกมโหลด Story Mode เสร็จยังเนี่ย เทรเวอร์ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปต่อไม่ต้องตัดแล้ว นึกว่าจะต้องตัดแล้วต่อกันเลย นี่ครับมาอยู่นี่ครับ เอา เอาแล้วรถหายไปไหนคันนึงอะ เฮ้ยไม่มีสองคันไม่ใช่หรอ ช่างมันครับ คันนี้แหละผมไปแต่งมาแรงมากครับ โอ้ยแรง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  แบบปิด แบบนี้ครับ โอ้ย ผมต้องปิดเพลงนะครับไม่งั้นเจอลิขสิทธิ์แน่นอนครับ โอ้ยแรงจัดแรงจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ แรงชัดโอ้โห รถมันแรง ฮะ อะไรนะ มานี่สิมาเอาภาพหมุนภาพหมุน นุมันอยู่ไหน นู่นไงมัน
ถนนคนเดินแก จะขับไปไหนมันขับย้อนศรแล้วน่ะ
แต่ว่าอาจไม่มีคนดูแม่ มาเปิดในกระทีเทนเนอร์แล้วก็ฟิกรถนะมันสวย เอาอ่ะนี่ครับผมจะแต่งเสียงแตรมาด้วยนี่เป็นแบบนี้ ผมว่าไปเปลี่ยนเสียงแตรก่อนดีกว่า เนี่ยครับ เสีย เตะเอาโอ้ยโอ้ย ไหน โอ้โอ้แรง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  โอ้ เกือบ โอ้ย โอ้ย ไมเคิลผู้อาภัพหรือเปล่าเนี่ย จะบอกว่าไมเคิลขับรถไม่เก่งเลยครับ <laughs> เนี่ยครับ ไมเคิลขับรถชนคนไปมั่วครับ นี่ไงครับโอ้โอ้นี่ไงครับ นี่ไงครับคนไมเคิลเขาขับรถไปมั่วเลยครับ โอ้ โอ้โอ้ยนี่ไงครับไมเคิลขับรถไม่เก่งนี่ไงครับ นี่ไงครับ ขับรถแบบโอ้ยโอ้ยนั่นไงครับไมเคิลเขาอาภัพมากครับขับรถไม่เก่งเลยครับ โอ้ไมเคิลโอ้ไมเคิล เงยตอนอัดนี่ frame rate ไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้เลย ตอนยังไม่อัดเดี๋ยว frame rate มันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ โอ้ ตอนแรกก็อัดลื่นๆอยู่แต่พอปรับเป็น อัดให้เป็นไฟล์ MP4 นี่ lag หน่อย โอ้เลมโบกินี่ยังไม่ spawn ครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้เจอเลมโบกินี่ตรงไหนอะ เนี่ยครับผมเจอเลมโบกินี่แถวตรงเนี้ยตรงนี้ไมเคิลยืนเนี่ย ผมเจอตรงเนี้ยแล้ว ผมก็เก็บไม่ทันนะครับ ไปครับเราเข้าลอสซานโตคัสตอมครับ ไม่ต้องห่วงครับเงินเยอะครับหลายล้านเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ไมเคิลเอ้ยอัดเอ้ยอัพครับ 20% โอ้ แบบนั้นเสียงแต่ไหนอะ อันนี้เบรกอันนี้อะไรอ่ะอันนี้มัน อันนี้อันไหนเบรกอ่ะอ๋อนี่ไง นี่ไงครับ เอาอันนี้ได้เลยครับ อ๋อ แต่ขอมาเป็นกลางคืนก่อนดีไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย วอเตอร์อันนี้มันไอ้นี่ไม่ใช่หรอไทม์นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ เราสามารถย้อนเวลาเกมได้ครับ นี่ครับเป็นไงครับรถสวยไหมครับเนี่ยใต้ท้องไฟใต้ท้องรถเนี่ยรถสีเลยสีส้มครับ โอ้ย ฮัลโหล โอ้แรงจัดแรงแรงแรง อ๋อ โอ้ยแรงจัดโอ้ยโอ้ยเกือบนั่นไงสอยโดนสอยไปแล้วหน้าหนึ่ง โอ้ยโดนสอยไปแล้ว ใครอยากให้ live stream คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดนะครับ แต่ผมยังไม่ถ่ายนะแต่ต้องมีคนคอมเมนต์ก่อนนะถึงจะถ่ายทอดสด โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยขอรถแรงโอ้โอ้ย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 ชนโอ้ยโดนสอยหน้าโอ้โห โอ้ยชนอีกโอ้ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ยโดนสอยแล้วหน้าหนึ่ง แม่สั่งบะหมี่กินหรือไง ซ่อมรถทุกครั้งเลยพอรถพัง ไหนฟังเสียงรถหน่อยสิ เอ้ยเดี๋ยว จะตั้งเสียงรถแบบพี่บูม OBC ซ่าดีวียังไงอะ ที่ GTA ที่เขาเล่นกับพี่เจมส์กิจทีวีนะ มันแต่งเสียงยังไง แต่งเสียงไงเอ่ย โอ้ เดี๋ยวนะเขา เอ้ยเชซี่เอ้ยไม่ใช่อเมด้านี่นะ อ้าวอเมด้าสลบไปแล้ว แล้วดูอะไรอยู่เนี่ย อ้าว อ๋อ เอาแม่เด้อ เนี่ยอยากรู้เขียนโค้ดตรงนี้ไงยังเขียนไม่เป็นเลยมันสูตรโค้ด มันคือสูตรโค้ดครับตรงเนี้ยอันเนี้ยคือสูตรโค้ดครับมันให้เขียนสูตร อแมนด้าดีเมาหรือเปล่าเนี่ย เมาหรือเปล่า แหมไมเคิลคนนี้นี่ไม่อยากทำอะไรเลย แหมเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าเอ้า เจมทำอะไรแถวนี้เนี่ย เอาเจมทำอะไรแถวนี้เนี่ย ยืนถูมือฟังเพลงอยู่อ้าว เฮ้ยเจมนี่มันบ้าหรือเปล่า จิม อยากรู้จริงๆครับคือ จริงๆมันชื่อจิมมี่นะครับแต่ ถูกเรียกว่าเจม ในภาษาอังกฤษนะ ไม่รู้นะมันก็ภาษาอังกฤษอันเดียวกันนั่นแหละแต่งงทำไมมันอ่านคำ อ้าว เนี่ย ใส่ชุดตัวไหนดีอะ สีดำนั่นแหละ กางเกงตัวไหนดี สำหรับผมว่า ตัวนี้โอสุดนะ โอไม่มีไอเทมอะ โนอีก ใส่แว่นได้ไหมเนี่ย ไมเคิลใส่แว่นได้มั้ย อ๋อนี่แจ็คเก็ต นี่ไงครับช็อตอ้าวไม่ใช่นี้ครับ อ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่อีก โอ้ย save เกมกันก่อนนะครับ ไมเคิลนอนนะครับเดี๋ยวต่อไปเจอแฟรงคลิน โอ้ยตื่นเช้าสักทีโอ้ยมันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะตี 5นี่เองเหรอ ตี 5เองนาฬิกาปลุกทำไมเนี่ย แค่ตี 5ยังมืดฟ้ามืดอยู่เลยฟ้ายังไม่สว่างเลย แต่ว่า ไปหาแฟรงคลินดูหน่อย เดี๋ยว ทำแบบนี้มาหลายชั่วโมงแล้วนี่ยังไม่นอนอีกเหรอ <laughs> เจมนี่ยังไม่นอนอีกครับดูท่านผู้ชมครับดู จิมมี่ครับดูจิมมี่ครับ ทำแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่แบบฟ้า3 ทุ่ม3 ทุ่มหรือไม่ก็4 ทุ่มของเกมนี่แหละ มันทำมาจนถึงตี 5ดูครับ <laughs> มันทำมาจนถึงตี 5โอ้ย ฟ้าสว่างแล้ว โอ้ย โอ้ยงั้นไปหาแฟรงคลินกันบ้างครับ แฟรงคลิน ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวผมจะเอารถนี่คันหนึ่งที่แต่งนะครับตอนนี้ยังเริ่มเป็นแฟรงคลินอยู่นะครับตอนยังไม่เล่นไมเคิลนะครับ นี่ไงครับ ความจริงรถมันดูเยอะๆนะ ภาค IV ไม่โหลดเล่นนะครับขี้เกียจนะครับมันเล่นจนเบื่อแล้วภาค IV เล่นภาค 5 ดีกว่า พูดผิด
Homie, you know how it is.
มันภาค 4 ไม่ใช่อันนั้นนะ
Yeah, man, farm gangsters, homie. Hey, look, call me if something comes up, all right?
โอ๊ยโอ๊ย แท็กซี่
Motherfucker. Hey, bitch, you fuck up. Fucking lame head.
โอ้ยแท็กซี่ไม่รับเราอีกนั่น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 แท็กซี่เร็วเร็ว อีกดตัวอี
Get the fuck up out of here.
เอามันมีแบบนี้ด้วย นี่แหละครับนี่ ไปบ้านครับ ไปส่ง ช้าจังโอ้ โอ้ เล่นบนเครื่อง PC นะครับ สเปค ลงแล้ว ดูรถหน่อยรถที่เราภาคภูมิใจคันนี้แต่งแล้วมันก็น่าภาคภูมิใจอยู่แต่คันนี้น่าภาคภูมิใจมากกว่าเปิดเร็ว นี่ไงคันนี้แหละ โอ้คันนี้ซิ่งแรงครับ ซิ่งแรงจอมพิตภพ แหวนแหวน นี่ครับฟรังเกลน ไปซิ่งกันดีกว่า โอ้ซิ่ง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 โอ้โอ้ ซิ่งนักซิ่งจอมเผด็จมือ โอ้ยเฮ้ยเกือบชนเกือบชน เกือบล่อรถคนอื่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย เป็นไงบ้างโอ้โหไฟท้ายโดนโซ่โดนล้อไปแล้วครับ ไหนเปิดไฟรถเอ้ยลืมไปเลยปิด โอ้ ตืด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 
Hey, look, man. Look! You were like a son to me.
เอา
Employee of the month. Does that mean nothing to
นี่อะไรฮะซิมิออน
Man, the gun in my hand. No loyalty.
โอ้ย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 นี่ไงฮะเนี่ยแหละคือฟีลลิ่งของ
Legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked.
ซิมิออนโทรมาว่าเรานะครับว่า ซิมิออนโทรมาว่าเราเรื่องที่ว่า ลำดับพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี่มันไม่ดีต่อแกเลยหรือไงเขาพูดอย่างเงี้ยครับ ไปดูลุงพีเล่นมาครับมันก็เลยจำได้ ก็เลยด่าเราไปด้วยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย no โอ้ยโอ้ยแฟรงคลินอาพับไปเปล่า โอ้ หน้ารถ โอ้ย โอ้ย ซากรถเอ้ยโอ้ โหต้องซ่อมรถทุกครั้งเลยไม่อยากเสียเงิน ก็เลยใช้สูตรเนี้ย นะครับนี่คือความเป็นของแฟรงคลิน นี่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแฟรงคลินเขาขับรถเก่งมากครับ <laughs> ไม่เหมือนกับไมเคิลครับโอ้ยเอ้ยแย่แล้วเนี่ยนะเก่ง หน้าท้ายเรียบร้อยไปแล้วอ่ะ มันก็ขับแรงไม่ได้ครับมันเกิดหน้าท้ายมันเสีย หน้าอ้าวลามาส่งอะไรมา โทรไปหาลามาดูหน่อย โอ้ โอ้ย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  channel เราได้เดินทางมาถึงยุคแห่งที่ว่าคอมเราเอ้ย สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ อ๋อนั่งอยู่
You unenlightened fool.
โอ้ยแหลกไปปะเนี่ย เอาดูเอ้ยผมทำอะไรผิดผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาปืนจ่อหน้าหน่อยดิหน่อยสิแต่จะไม่ยิงนะครับ แหมปืนนี้ ไม่เนียบเท่าไหร่ นี่นะครับนี่ครับ เขาแฟรงคลินเขามีปืนทองครับส่วน เขาก็มีปืนสีชมพูอีกครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่ไงครับ แฟรงคลินเขาก็มีพกสีชมพูอีก นี่ไงครับ <laughs> เอ้ยมานี่ก่อน เล่น first person หน่อยสิ เฮ้ย you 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 มานี่สิ ปืนช็อตนะครับ ใช่นี้เปล่า นี่ไงครับ เอ้าหยิบปิดปืนเอ้าโอ้ จะเอาปืนช็อตไม่ให้ตายนะเนี่ย เอ้าหยิบปิดปืน อันนี้ไงนี่ไง นี่ไง มานี่สิ เฮ้ยมานี่มานี่ โอ้ยช่างมันเถอะครับ รถนะครับเฮ้ยรถ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวขับไปก่อนคันเนี้ย คันนี้ขับไปก่อนเราต้องไปหารถของเราก่อน ไม่ใช่ฉากนี้ โอ้ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับบาย